อาจารย์ครับแน่นอนว่ามันอยู่ในช่วงสงกรานต์แล้ว ผมอยากให้อาจารย์เนี่ย อวยพร ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ตามดูอยู่ตอนเนี้ย อาจารย์ช่วยอวยพรหน่อย
ก็อวยพรเนาะให้มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต
ครับ
คือเราทุกคนเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องประกอบด้วยสติ
อืม
ต้องรู้เนื้อรู้ตัวแล้วใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล
อืม
หลักเกณฑ์หลักการเอาหลังเนี่ยอิงหลักไว้
อืม
อย่าเป็นไม้ปักเลน
อืม
ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดอย่างเงี้ยใครทำอะไรก็เชื่อไปหมดโดยที่ไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เขาพูดกันมาข้อมูลที่ให้กันมาในโลกโซเชียลทุกวันเนี่ยมันมีสารพัดหลายข้อมูล
ครับ อืม อืม
จริงบ้างไม่จริงบ้างดังนั้นเราอย่าพยายามเป็นคนหูเบาตัดสินใจใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยด้วยการที่เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม
เราไม่ชอบก็เลยด่าเขาเกลียดเขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาดังนั้นก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยมีสติสำรวมระวังในตัวเอง
ครับ
เราดีแล้วหรือยังก่อนที่จะด่าคนอื่นเขา
อืม ครับ
เราปฏิบัติได้แล้วหรือยังทำได้แล้วหรือยังก่อนที่จะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเราต้องมีความหนักแน่นในการใช้ชีวิตแล้วก็พรที่สำคัญที่สุดคือให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบการยอมรับตามความเป็นจริง
อืม ครับ
รู้จักประมาณในการใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาทใครทุกคนก็ตามเนี่ยในการใช้ชีวิตถ้าเราอยู่บนหลักคำสอนพระเจ้านำคำสอนพระเจ้าไปเป็นแนวแถวแนวทางในการใช้ชีวิตคนนั้นย่อมมีความสุขแล้วเอาคำสอนนั้นไปเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่าดันทุลังในการเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีโทษมีภัยมากมายแล้วไม่คิดจะขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย
อืม อืม
ดังนั้นขอให้ขวนขวายในการเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงที่สุดแล้วเนี่ยในสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ
อืม
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเองทางกายวาจาใจ
อืม
อันสุจริตทำกรรมใดไว้ให้ได้รับผลของการกระทำนั้นและส่วนใครมีทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคใครมีสุขดีอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ถึงที่สุดแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีใหม่ไทยเนี่ยปีสงกรานต์เนี่ยให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
อย่าย่ำอยู่กับที่พัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้พัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองที่ทุจริตเปลี่ยนเป็นสุจริตให้ได้ในปัจจุบัน
ครับ
แล้วความสุขเราจะมากความทุกข์จะน้อย
อืม
ขอให้เราตั้งสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามแนวตามแถวตามหลักคำสอนพระเจ้าต่อไปอย่างมั่นคงทุกคน
ครับผมแล้วฝาก ให้วัยรุ่นที่เล่นน้ำสงกรานต์หรือ ปาตี้ขับรถให้ปลอดภัยอาจารย์ฝากให้เด็กๆเหมือนเพราะโอ้โหอย่าลืมนะสงกรานต์อาจารย์โอ้โห มัน
ก็ฝากเล่นกันแต่พอดีเนาะอย่าประมาทพลาดพลั้ง
ครับ
อย่าหลงระเริงในการเล่นอะไรพวกเนี้ยจนแบบขาดสติ
อืม
สติเป็นตัวสำคัญมากโดยเฉพาะการดื่มเหล้าเมายาเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีการทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาถึงชีวิตเรา
ครับ
ชีวิตเราคนเดียวไม่พอมันอาจจะถึงชีวิตคนอื่นด้วย
อืม
ถ้าเราขับรถอะไรต่างๆนานาในการเดินทางดื่มแล้วเนี่ยพยายามอย่าไปขับรถ
ครับ
ไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาก็ตามไม่ต้องไปพูดเรื่องเมาไม่เมาถ้าแค่กลืนลงลำคอ
อืม อืม
ไม่ต้องไปขับรถ
ครับ
เดินทางด้วยตัวเองหรือไม่ก็นอนตามคูคลองไปเลยก็ได้
อืม
นอนได้ในเมื่อเล่นได้ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมได้เหมือนกัน
อืม
ก็ฝากเตือนสติเล่นอะไรก็ตั้งอยู่ความประมาทใครที่เขาไม่อยากเล่นเราอย่าไปเล่นกับเขา
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเราเล่นกับเฉพาะคนที่เต็มใจจะเล่นกับเราหรือถ้าไม่มีใครเล่นก็เล่นกับตัวเอง
อืม
แล้วอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ให้ได้ยากอย่าไปเอาน้ำไปสาดสัตว์เดรัจฉานบางตัวมันไม่ได้ต้องการชอบน้ำไปเอาน้ำไปสาดไปยิงมันแรงๆอะไรเงี้ยเพราะเห็นสัตว์มันวิ่งหนีแล้วมันดูตลกจังเลยอย่าไปทำแบบนั้นมันเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเพราะนั้นก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขมีสติสัมปชัญญะอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นในการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
ครับสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงพวกเวลาเล่นน้ำสงกรานต์กินเหล้าแล้วหมาชอบกัดกันบ้างอาจารย์
ก็ นั่นแหละสุดท้ายมันก็ต้องสติเนาะ มึงอย่าไปตั้งหลักตั้งเกณฑ์ว่าโอ้โหมึงเล่นน้ำกันสาดกันนี่หน่อยมันจะเป็นจะตายไม่งั้นมึงก็ไม่ต้องเล่นนอนอยู่บ้านถ้าใครจะเล่นแล้วคิดจะไปทะเลาะกับชาวบ้านจะไปตบตีกับชาวบ้านมึงนอนเอาพัดลมเป่าหำอยู่บ้าน เอาน้ำน่ะสายยางน่ะฉีดขึ้นหลังคาแล้วมึงก็เอาตัวไปนอนรองอยู่ชายคาให้น้ำมันไหลลงมาลาดตัวมึงจะได้สบายใจไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับชาวบ้านเขาสร้างปัญหาให้กับสังคมนอนอยู่บ้านมึงไม่ต้องไปเล่นกับผัวกับเมียมึงน่ะสะดวกที่สุด
อันนี้ฝากถึงเขาหรือฝากผม
ถ้ามึงทำไหมล่ะถ้ามึงทำก็มึงโดนด้วยอย่าไปทำ
ไม่ ทำโอเคนะครับผมวันนี้สนุกมากนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับจิวะแผงเขียวนะครับถ้าใครรู้สึกปวดท้องนะครับไปเซเว่น35 บาทนะครับหรือใครนะสงกรานต์นะฮะอยากจะมีน้ำพริกติดไว้ในรถติดไว้เล่นสงกรานต์ก็อย่าลืมนะน้ำพริกอาจารย์เบียร์นะครับผมนี่น้ำพริกอาจารย์เบียร์คนตื่นทำตาแดงปลาย่างแมงดา
ปลาร้า
ปลาร้า หรือใครว่างๆไม่อยากไปสงกรานต์อยากจะอ่านหนังสือที่บ้านก็หนังสือคนตื่นทำนะครับผมเดี๋ยวมีภาค2นะครับ แข่งกับ JK Rowling เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากที่สละเวลาให้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> ยินดีอนุโมทนาอนุโมทนาจาอนุโมทนาสาธุ
บรรยากาศแบบบรรยากาศบ้านนาเลยชอบมากเลย ข้าวหมกไก่อร่อยมากอาจารย์
ข้าวหมกมาอร่อยอยู่แล้ว
ข้าวหมกไก่กินกับน้ำพริกอาจารย์แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ แล้วคนก็จะมาส่วนมากอาจารย์จะดูแพลตฟอร์มไหนมากกว่ากันครับ
TikTok จะเยอะที่สุด
TikTok นะ TikTok
TikTok คอมเมนต์จะเยอะที่สุด
อาจารย์มี TikTok เช็คถูกยัง
อันนั้นก็ได้อันยาวๆที่หลัง
นี่อันนี้ป่ะ
TikTok ยังทำยังไงทำไม่เป็น
มันต้องหา เอาตรงนะ
ทำได้ด้วยเหรอ
TikTok
เดี๋ยวคุยให้อาจารย์
คุยจนแบบ
อ๋อขอบคุณมากเลย
เมื่อวานผมไปคุยงานมา กับเอเจนซี่อาจารย์คำแรกที่ผมขอบอกเขาบอกว่าเขาเป็นหุ้นส่วนกับอะไรเขามีTikTok นะผมก็บอกพี่ผมขอไอตัวเช็คถูกสีฟ้าให้ผมหน่อย ผมเนี่ยเอาตรงๆนะเหมือนตัวปลอมอ่ะ ขนาดคนตามเยอะแล้วนะขนาดคนนี่ยังคิดว่าบางคนคิดว่าผมเป็นตัวปลอม
จริงเหรอจ้าก็โดนเหมือนกันมันถามอาจารย์ว่านี่ช่องจริงหรือเปล่า
นั่นแหละขนาดโอ้โหไลฟ์สดแล้ว
3 ล้าน 3นะอาจารย์อ่ะ
ไลฟ์สดอีกยังไม่เคยได้ตัวสีน้ำเงินเลยทุกคนไปกดดัน TikTok หน่อยวะ
มันจะได้เพราะอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวคุยเราจะลองถามให้ดูว่าเขาขึ้น
<laughs>
ไม่รู้ว่ะ
โอ้โหกูคนเยอะขนาดนี้กูยังไม่ได้ขายของยอดขายก็ดีนะยังไม่ได้เลยทุกวันเนี้ย
เนี่ย ใช่เนี่ยผมตามร้านสามนี่ยังไม่ได้ตัวเครื่องหมายเช็คถูกเลย
แล้วไลฟ์สดทีเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมันยังไม่ให้กูอีกเหรอมันต้องให้เท่าไหร่เนี่ยกูไม่เข้าใจ
ใช่ โอ้ ยกระโถนฟาดทีใน TikTok นะ
<laughs>
I love TikTok
หรือเขาต้องจ่ายเงินหรือเปล่าจ่ายเป็นรายเดือนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ไม่อยู่นะผมก็จะเนี่ยผมจะแต่งตัวงี้แล้วแบบเป็นสไตล์แบบนี้พับแขนเป็นคนตื่นทำแบบเวอร์ชัน
โอเคขอบคุณมากเลย
hardcore
มันมีโปโลไงเสื้อโปโลใส่เสื้อโปโลได้
นี่ชอบเลยตอนนั้นอะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอของเราเหรอ
ใช่ใช่นี่แล้วก็สอนเทศคนตื่นทำคนตื่นตูมเนี่ย โหชัดเลยอาจารย์ ผมไม่เหมือนอาจารย์เหมือนอะไรรู้ป่ะ
ต่อยกับกูเปล่าเมื่อกี้มีคนถาม <laughs> ไอ้สันขวานเนี่ย
โอ้ ผมไม่กล้าหรอกครับพี่
ท้าต่อยท้าตีกับชาวบ้านเขา
ท้าต่อยท้าตีชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาไม่ต่อยไม่ตีแล้ว เสียเหงื่ออุ้มอย่างเดียวจ้ะ สมัยนี้จ้ะ สมัยนี้อุ้มหายจ้ะ เอาตรงนะผม
มันไส้คนข้างๆวะ
อาจารย์
<laughs> ข้างๆไหนวะข้างมาหรือข้างเราวะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวาดูด้วยนะข้างซ้ายหรือข้างขวานี่อาจารย์นี่เอาไปเอามาเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนพวกที่สักจันอะ
เออ
อาจารย์
อาจารย์สักยันต์อย่างนี้นะ
อาจารย์สักจันแล้วนี่อาจารย์ตื่นทำนี่อาจารย์สักจันเนี่ยอาจารย์
สักตำหอกอะไร
เนี่ยแล้วผมก็เรียกพี่สาวเนี่ยใช่ใช่ไหม
เออ แม่
เมื่อกี้ผมขอโทษนะผมเรียกว่าพี่สาว
<laughs>
แม่ยิ้มโอ้ไอเราก็เรียกพี่สาวซะเต็มปากเต็มคำเลย เดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์ต่อเลยครับ
ใช่ก็ไลฟ์เลยปกติจะไลฟ์เที่ยง ถ้าอยู่บ้านจะไลฟ์เที่ยง
เอาวันนี้ อันนี้กินข้าวได้ไหมหรือไม่กิน
อ๋อเดี๋ยวอาจจะต้องปิดไลฟ์สดเราจะกินเราจะไม่กินแล้วจะกินไปแล้วเมื่อเช้า
ถ้าสมมติว่าผมกินข้าวไก่หมกตรง
ได้มานั่งกินตรงนี้ก็ได้
แล้วอาจารย์หิวไหม
ไม่หิวปกติเวลาไปเดินทางรีบๆเร่งๆอย่างเงี้ยคนในรถเราแอดมินมันกินไม่ได้เนอะแวะข้างทางไม่ทันอาจจะค่อยๆนั่งกินในรถนั่นแหละจะก็นั่งมองมันกินคือน้ำลายให้มันเห็นว่าเออมึงกินได้ลงก็เลยให้มันรู้ไป เออแต่ก็กิน
มา
แหมเหมือนมึงไม่เคยกินต่อหน้ากูเนาะรอบที่แล้วรายการมึงก็กินต่อหน้ากูนะลืมหรือเปล่า
อยากลองของ วันนี้ลองถึงบ้านเลย วันนี้บอกเลยว่าลองถึงบ้านเลย
<laughs>
ลองถึงบ้านเลยจริงๆ
เอาขนมมาเลยจนลอดช่องวัดเจดมีนี่ ลอดช่องวัดเจดเมื่อเช้าไม่ได้หยิบออกมา เออวางบนกระโถนเลย
ขอน้ำจิ้มนะ
เอาห่อใหม่ไหมเอาห่อใหม่เอาห่อใหม่
โอ้อันนี้มันหมดแล้ว
เอาห่อใหม่เลย อันนี้มันเหลือแต่ข้าวไม่มีไก่แล้วเออเอานั่นแหละห่อนั่นเลย
ใช่ ทำไมพี่แท็กโกนหัว
เหลือเฟือไม่ต้องกังวลมีเป็น10ห่อเลย
ผมเล่นหนังครับ เล่นหนังเลยก็ต้องโกนหัวครับ
เอาช้อนใหม่ก็ได้ไหม
ไม่เอาช้อนเก่านี้อาจารย์ไม่เป็นไรครับแล้วใครล้างอาจารย์ล้างป่ะ
แม่จานล้างเขาอยู่บ้านนะ
อ้าว อ๋อ ไม่เอาเดี๋ยวให้ล้างดีกว่าไม่เอาไม่ให้แม่จะล้าง
ไม่เป็นไรล้างเดี๋ยวหลานแม่จ้าก็อยู่เดี๋ยวให้หลานล้าง
งั้นแม่ซักผ้า
แม่ก็ซักผ้า
ขอแม่ซักผ้า
แต่ไม่เดี๋ยวนี้จะส่งให้ข้างๆบ้านซัก จะให้เขาแบ่งเบาภาระเขาจ้าง
ข้าวหมกไก่อาจารย์อร่อยมากมีพวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรมากินข้าวหมกไก่อาจารย์ไหม
มาเขาซื้อกันบ่อยบางคนก็มาเองเลยมาทำคอนเทนต์ที่หนองจอกก็มีเยอะ
อ๋อเหรอ
ร้านข้าวหมกดี happy เลยอ่ะคนรู้จักหนองจอกเยอะขึ้นก็เพราะข้าวหมกไก่เดี๋ยวกูไปพูดเนี่ยคนก็แห่แหนกันมา ยอดขายถล่มทลาย
จริงเหรอ
เออ
ถล่มนี่คนด่าหรือคนอะไร
ชอบดิมันอร่อยใครจะกล้าด่าเขาล่ะมันอร่อยอ่ะ
อาจารย์
กูเพิ่งกินอิ่มมันกูไม่หิวหรอกแต่ถ้าวันนั้นที่กินตอนเย็นอะกูหิวจริง <laughs> ต้องบอกว่าขอนับปะนะหน่อย
มันหิวแล้วมันอยากนะ
<laughs> เออมันอยากต้องดับความอยากให้ได้
แล้วเวลาอาจารย์ดับยังไงเวลาดับความอยากไม่นึกถึงมันเหลืออาจารย์
ก็ไม่ได้ถึงมันก็ตัดมันออกแค่นั้นเองก็กินน้ำเข้าไปมันก็หายเองแหละ มันอยากไปอย่างนั้นเองความเป็นจริงไม่มีอะไรหรอก ความกระหายสักพักเดี๋ยวมันก็หาย
อร่อยอร่อยมาก นะแล้วนี่กินไก่กะปิอร่อยนะ
เออ
ไปลงไปย่าง
กินสิกินได้
อาจารย์สมัยก่อนอาจารย์เล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนอะ ที่ยังไม่ได้เป็นอาจารย์เบียร์คนตื่นทำอะ
H2O ไงเมื่อก่อน
ยัดดา ยัดดา มีคนเคยถามไหมไม่เคย
ไม่แน่ใจว่าพี่เคยถามหรือเปล่า
ยัดดาเอดูโอจริงเหรอ
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวตรงนั้นมันสนุกไงกลางวันเราอยู่บ้านเราร้อนเนี่ยไม่อยากออกไปกลางคืนมันสนุกกว่า
ตอนไปเที่ยวเอดูโอเหรอ
เออเอามีตังไงกูก็จ่ายใช่ตึมอย่างเดียว
ตึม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 สีดน้ำตึมตึม
ใช่ไม่ต้องถืออะไรมาปืนฉีดน้ำก็บอกเดียว
อาจารย์นี่ ก็เฟี้ยวนะกลับบ้านกี่โมงกลับบ้านกี่โมงเมื่อก่อนกลับบ้านกี่โมง
เดียว โอ้ยเกือบสว่างหมดแหละไปต่อที่อื่นก็มีเดินเตะๆอยู่แถวนั้นนะงานเขาปิดแล้วกูก็เดิน อยู่แถวนั้นนะต่อ
ตอนเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ก็สุดเหมือนกัน
สุดเรื่องเที่ยวนี่ยกให้เดี๋ยวเที่ยวทุกวัน
ก่อนจะหยุดอาจารย์ก็สุดมาก่อน
สุดมาก่อนหมดแล้ว
จะไม่เจอพระบิณฑบาตเนี่ยไม่กลับบ้านแล้วบ้านอาจารย์ก็ขับรถมานี่เลยนะ
เคยพระบิณฑบาตกูยังใส่บาตรก่อนกลับบ้านด้วยซ้ำบางทีอ่ะตัวเปียกๆตอนสงกรานต์ก็มี
อ๋อเหรอ
เออ ใส่ตืดเนาะบอกเลยตืดมาก่อน
บางคนเขาไม่รู้แล้วเนี่ย
เออใส่ตืดเลยเนี่ยตัวตืดเลย
อาจารย์แล้วสมมตินะอันนี้ถามเมื่อก่อนอาจารย์ถ้าสมมุติอาจารย์ไปเที่ยวที่ไหนสมมุติเมื่อก่อนมันต้องมีแบบปาร์ตี้ hang out เนี่ยอาจารย์ผมอยากรู้
มีก็ไปเรื่อยไปทุกที่เอกมัยทองหล่อไปหมดอะ ไปทุกที่อะที่ไปได้งานกลางคืนชอบ
นั่งเล่น
นั่งเล่นไป
สองตะลึง
บางทีก็นั่งชิลอยู่ตรงไอเนี่ยตรงเลียบทางด่วนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ วอเตอร์ไซด์เหรออะไรสัก
วอเตอร์ไซค์เหรอ
เออใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ละ ตรงเลียบทางด่วนเนี่ย
เบียมไอ
ที่ร้านใหญ่ๆอ่ะ
วอเตอร์ไซค์ที่ทำด่วนใช่ดิ
ใช่เออนั่นแหละเมื่อก่อนไปนั่งกินไวน์นั่งกินไวน์ชิลๆกินอาหาร
โคตรเฟี้ยวเลยอาจารย์
เลย
เออ
เลยไปนิดนึงก็เป็นเนี่ยนะไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่
เออไปกันใหญ่ใช่ใช่
ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
ไปทั่วที่ไหนมีไปหมดอ่ะ
แต่เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์นี่อย่างแพงเลยนะ
แพงแพงกินไวน์สบายๆมีตังค์ไง
อ๋อหยิบไวน์ด้วยไวน์แดงไวน์ขาวไวน์
จิบไวน์ ไวน์แดงรูดบัตรเครดิต
ไม่น่า
<laughs> เลยเป็นหนี้พลุงพลังไปหมดเนี่ย
นี่ไงสมัยเอ็กอาร์ไง
<laughs> สมัยแอคอาร์ตไง
อาจารย์พูดถึงบัตรเครดิตอาจารย์คิดว่าบัตรเครดิตเนี่ย สมมุตินะมันควรมีหรือไม่ควรมีถ้าเราเกิดใช้ขอบคุณครับพี่
<laughs>
ผมกับแม่
ไม่ควรมีไม่มีดีที่สุดเพราะมีแล้วมันก็เป็นภาระแก่เราเราเอาของเอาเงินในอนาคตมาใช้ไปใช้ก่อนเสร็จแล้วมาจ่ายเขาทีหลัง
ใช่ไหม อืม
แล้วตัวเองก็ไม่อยากจ่ายแล้วไงเพราะว่าภาระมันมีอย่างอื่นอีกอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่บัตรเครดิตใบเดียวบางคนไปมีบัตรเครดิตหลายอาจารย์มีบัตรเครดิตตั้ง5ใบ5 ใบ
อืม มาเกาะ 5 ใบ
ใช่แล้ววงเงินแต่ละใบเป็นแสนอ่ะใช่เป็นแสนทุกใบอ่ะรูดเต็มทุกใบเหมือนกันกดเงินสดกูก็มีอีออนกูก็มีเอาสิ
ทุกธนาคารเลยเหรอ โอ้โห
มีหมดอ่ะทั้งกดเงินสดทั้งรูดได้บัตรเครดิตอาจารย์เนี่ยวงเงินเป็นแสนแบบ 4-5 แสนอ่ะ
ถึงได้เป็นหนี้ถึงปัจจุบันนี้
สมัยก่อนอ่ะใช่ถือได้เป็นหนี้เยอะไง
อืม
มันมีบางคนนะบอกอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้เงินเดือนเยอะจริงหรอกทำไมเยอะกูจะทำบัตรเครดิตราคาขนาดนั้นไงไปดูในกรมบังคับคดีว่าอาจารย์เป็นหนี้บัตรเครดิตแต่ละใบกี่บาท
เท่าไหร่
ก็เป็นแสนอ่ะหลายแสนอ่ะ300,000 400,000อย่างเงี้ยบัตรเครดิตอย่างเดียวเนี่ยน่าจะประมาณเกือบล้านอ่ะ
โอ้โห แต่ว่าเราก็ใช้สมัยก่อนเราก็ใช้จ่ายเรี่ยราดเหมือนกันใช่ไหมครับ
เรียล่ามันบอกอาจารย์เงินเดือนไม่เยอะไม่เยอะหาแล้วไม่เยอะกูจะทำบัตรเครดิตเงินเดือนขนาดนั้นไงวงเงินขนาดนั้นได้ไงกูจะซื้อบ้านราคา3 ล้านได้ยังไง
เออ
ถ้าเงินเดือนไม่เยอะซื้อคนเดียวด้วย
อืม อืม
ไม่ได้กู้ผ่านใครด้วย
อืม
มันยังไม่รวมเงินตกแต่งอีกนะตกแต่งนี่4 ล้านกว่าบาทอะ
อืม
เอาอะไรมาเงินเดือนน้อยก่อน
อยากจะรู้จักสมัยอันนั้นตอนสมัยนั้นอาจารย์จริงๆอะ คงสนุกอ่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนนี่สุดบอกเลยอาจารย์มีค่าใช้จ่ายต่อเดือน
เรื่องนี้ต้องกินก่อนเดี๋ยว
มีอีก แล้วช่องวัดเจดเอาได้อีกใครจะเอา
ผมมา
เรามีตั้งหลายชุดไม่ใช่เหรอให้เขาไปเลย
ผมไม่เป็นไรแม่เกรงใจแม่แล้ว
เยอะมีเยอะอาจารย์เขาก็ให้อาจารย์มากินของกินเยอะมากไม่หวั่นไม่ไหวไปบรรยายที่ไหนก็มีแต่คนเอาของให้
อืม อืม
บ้านเต็มทุกวันนี่ไม่ใช่ของอาจารย์มีแต่ของคนอื่นให้มาน่ะ
แต่กระโถนเนี่ยอาจารย์เยอะมากนะ
กระโถนอาจารย์จะซื้อเองจะมีบางคนที่ให้มา
อืม มาให้อาจารย์เนี่ยนะ
เขาให้บางอย่างอย่างใบเนี้ยสมบูรณ์เห็นป่ะ ทองยังเหลืออยู่ไอ้พวกนี้ทองหายหมดแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ภรรยา รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรหรือไงไม่แน่ใจ
อืม
ภรรยาเขาให้มาของขวัญแต่งงานเขา เนี่ยภรรยารัฐมนตรีใช่เนี่ยใบนี้เลยเนี่ยเขาให้มา
กระโถนเนี่ยนะ โอ้ยอาจารย์
สมบูรณ์แบบเลยใบเนี้ย เขาไม่ได้เคยใช้เลยอ่ะเนี่ย
ก็เลยเอามาเลย
เขาให้เขาผูกโบมาให้เลยอาจารย์ก็เลยเอามาเก็บไว้เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาใบนี้ออกเวลาไปออกรายการก็จะเอาใบอย่างเงี้ยไป
มันเหมือนแบบเป็น signature อาจารย์เลยนะเวลาอาจารย์ไปไหนก็มีกระโถนเนี่ยถ้าคิดถึง
ใช่มันเป็น พ็อปสำคัญ
กระโถนก็ต้องคิดถึงอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ไปออกทุกรายการนะเขาจะให้อาจารย์เอากระโถนตั้งบนโต๊ะหมดนะ มีรายการเดียวที่ไม่ให้อาจารย์ตั้งให้วางไว้กับพื้น
นั่นคืออะไรกันเลย
รายการเคลียร์ชัดๆ
คีย์เจ้าของช่อง8
ใช่พี่บุ๋มมันจะมีพี่บุ๋มคุณอ่านแล้วก็พิธีกรนักข่าวอะไรสักคนนะไม่รู้
อืม
รายการของคุณนี่เนี่ยคุณ ใหม่สุคนธวา
อืม
ใช่เนี่ยอาจารย์เอาไปอ่ะเหมือนแบบในรายการเขาแบบว่าเหมือนวางแล้วมันเกะกะแล้วเกะเหมือนบังเราอ่ะ
อืม อ่าอ่า
เขาก็เลยแบบอยากให้โฟกัสที่เราเขาก็เลยบอกให้เอากระโถนวางไว้เวลาจะพูดถึงกระโถนเขาหยิบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เป็นรายการเดียวที่ไม่ได้เอาขึ้นบนโต๊ะที่เหลือเอาขึ้นหมด
เรา ใช่แล้วมีกระโถนหนึ่งกระโถนยักษ์ที่อาจารย์ไปรายการผม
อันนั้นก็เอาไปรายการเดียว
ไปรายการเดียวโห
ใช่แล้วกูก็ไม่คิดจะเอาไปรายการใครด้วยเพราะลำบาก
ใหญ่มาก
แต่กูรับปากแล้วกูก็ต้องเอาไปไง
กระโถนทองเหลืองโคตรใหญ่ใหญ่จนแบบใหญ่จนใหญ่มาก
ใช่ อันนั้นคุณลิลลี่ให้มาสมัยการที่ห้า
โอ้โหสวยจริงสวยมากๆ
คุณลิลลี่ให้มาใช่สวยสวยอันนั้นหายากเป็นของโบราณมากอันนั้น
ครับ
อาจจะก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเห็นที่นั่นแหละ
อะไรอ่ะพี่แท็กอะไรอาจารย์ดูไม่เออเลย
ถ้านั่งไม่ค่อยโอเคเลย
โอ้ยให้นั่งสบายสบายบ้างเถอะ
นั่งได้ไม่เป็นไร
เธอให้ฉันนั่งสบายสบายบ้างเถอะเมื่อกี้
เออ
ถ้าเธอมาดูตั้งแต่ไลฟ์สดตั้งแต่ต้นอ่ะฉันนั่งพับเพียบจนไม่รู้จะนั่งไงแล้ว
<laughs>
ไอ้ขาชงขาชาหมดแล้วเธอไอ้ฉันนั่งสบายบ้างเนาะ
เออ
อาจารย์ก็ยังเป็นสามัญชนอยู่เนาะ
เออ
ถ้าอาจารย์เป็นพระตอนเนี้ยกูนั่งข้างล่างแล้ว
พระก็เป็นสามัญชนไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้า
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ ด่าไว้ก่อนด่าไว้ก่อนด่าไว้ก่อนขอให้ผมนั่งสบายสบายแป๊บหนึ่ง
เอามาละสารวัตรสวัสดีจ้า
โอ้ยสารวัตร เอาตรงนะถ้าสารวัตรแต่งตัวอย่างเงี้ย เดินตามบ้านอาจารย์เนี่ย ผมเรียกตำรวจจับเลยนะ ไลฟ์อยู่ครับพี่
ไรอยู่ไรอยู่
สารวัตรนี่ก็ทรงเหมือนกัน ทรงได้เหมือนกันจริงๆ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ
เดี๋ยว
จ้าจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โอ้
เขานัดไว้เที่ยง
ถ้าผมมีอะไรนี้ผมไปหาสารวัตรได้ไหมซ้ำไปให้สารวัตร
ได้ได้
เอาตรงๆยังไงก็
บางทีก็จะมาเป็นเครื่องแบบบางทีก็จะมาแบบรีแลกซ์
ถ้ามาอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่ายังไงก็จับตรวจฉี่ก่อนเลยอะ
<laughs>
จับตรวจฉี่จับสารวัตรตรวจฉี่เลย
เขามากันหลายคนไหมเนาะ มาหลายคนไหมเนาะ
มากันกี่คน สารวัตรมากี่คนครับ
เอามาคนเดียว อ๋อกำลังมากำลังมา
งั้นมาจับกูแล้วล่ะ
กำลังมากำลังมา
งั้นมาจับกูแล้วล่ะดูทรงละตัวเดี๋ยว
เอาสักพักเนาะสักพักหนึ่งเนาะโอเค
นี้เรียกสารวัตรมาคุมบ้านเหรอหรือไง
เขามาอยู่แล้วเขามาอยู่กับอาจารย์มาคอยช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างบางทีเอารถมาวิ่งดูให้อะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวใครจะมีปัญหาอะไรใครจะมาแบบมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะวิ่งเข้ามาดู
มีคนมีปัญหากับอาจารย์ด้วยเหรอ
มันไม่มีใครมีปัญหาหรอกแต่ว่าบางคนมันพยายามปั่นกระแสไงคือบางคนมันแบบทนวยโดนคนนั้นโดนคนนี้โดนพระประหลัดโดนอะไรเงี้ย
อ่ะ
เขาก็แบบทุกคนก็เลยคนที่เกลียดอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยไม่นานมึงโดนแน่อะไรเงี้ยแต่กูก็ไม่เคยโดนเลยอย่างเงี้ยเราก็รอดทุกครั้งอะไรเงี้ย
โอ้ ก็ดูจากอาจารย์ดิ มีคนตามซะขนาดนั้น
เมื่อวานมีคนเดินเข้ามาหาอาจารย์นะอาจารย์ก็หันไปหาแล้วเกิดแต่มันเดินตรงเข้ามาปีเข้ามาเลยคนสูงอายุหน่อยเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บมันถอดหมวก
อืม
จะเข้าถึงตัวอยู่แล้วหมีขวางไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ผมมาหวัดดีอาจารย์ครับกำลังนั่งบรรยายอยู่คนนั่งดูเต็มไปหมดนึกว่ามันจะมาตีอาจารย์ซะแล้วปรากฏยกมือไหว้
ครับ อ๋อความเคารพอ่ะ
<laughs> อยากเข้ามาไหว้ใกล้ๆอ่ะ
อย่างเอาตรงๆนะถ้าผมเนี่ยไม่รู้จักอาจารย์มาก่อนนะเขาก็บล็อกผมนะแบบสักลายเต็มตัวเดินเข้าหาแล้วผมใส่หมวกเนี่ย
<laughs>
เออแต่มีคนแบบตามดูอาจารย์เยอะมากเลยนะ
12,000
12,000นี่คือแบบพื้นๆเลยนะ ดูดิ
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะก่อนดราม่าเนี่ย40,000 คนทุกวัน อาจารย์ไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ย40,000 40,000ทุกครั้งพอเวลาเจอดราม่าก็ไปล่วงเลย โดนใส่ร้ายป้ายสีเรื่องเงินบริจาคเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยคนมันหูเบาเชื่อไงก็เลยหายหมด ตอนหลังมาก็เหลืออยู่ประมาณเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวหลายๆคนถามตกลงอ่ะอันเนี้ยบ้านอาจารย์หรือบ้านผม
<laughs>
<laughs> อันนี้อาจารย์เป็นแขกรับเชิญ
มันมามันเดินว่านกูมันเดินว่อนเปิดตู้ยงตู้เย็นไม่ขอกูสักคำเลยเป็นเหมือนบ้านตัวเองเลย
เอาก็อาจารย์บอกว่าตามสบายอย่างเงี้ย
กูยังไม่ได้พูดเลย <laughs> แต่ดีเวลามาบ้านอาจารย์เปิดตู้เย็นได้เลยเพราะว่าอาจารย์ไม่เวลามานั่งเอาขวดน้ำอะไรรับใคร
ใช่อาจารย์ก็กินคงกินข้าวตอนนี้อาจารย์ไม่กินข้าวแล้ว
เปิดได้เลย ใช่ ใช่หมดเวลา
หมดเวลาละ
อย่างเมื่อวานไม่ได้เมื่อเช้าไม่ได้ลงไปรับเพราะว่ากินข้าว
ไม่เป็นไร
ถ้ากินข้าวอาจารย์ลุกแล้วจะกินต่อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันอาสนะเดียวไงอาสนะเดียวสมมติเรากินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าลุกแล้วคือบอกอิ่มก็คือบอกพัดก็คือยุติการกิน
อ่ะสมมติอ่ะอาจารย์กินตรงเนี้ย อาจารย์กินตรงเนี้ยกินเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนถึง 4-5 โมงเงี้ยโดยที่ไม่ต้องลุกไปไหนกินอย่างนี้กินได้ไหม
ก็ได้มึงนั่งได้ก็นั่งไป
ก็กินก็ไปเรื่อยๆ
ก็ห้ามลุกนะ
ก็ห้ามลุกถ้าจะไปไหนก็ค่อย
ห้ามลุก ก็จะเยี่ยวก็ห้ามเยี่ยวนะก็ต้องเยี่ยวตรงนี้นะ
แล้วก็ถ้าจะไปไหนก็ให้เด็กๆเอาโต๊ะ
ก็ลุกไม่ได้ ถือมาให้
ถือมาให้ยกมาให้
มึงจะอั้นเยี่ยวยังไง 4-5 ชั่วโมงกูถามแค่เนี้ย
ก็อาจารย์เนี่ยอั้นเยี่ยวยังไง 4-5 ชั่วโมงวันนั้นบอกว่าไลฟ์สี่จาน
ใช่ไงกูก็อั้นได้แต่สุดท้าย4 ชั่วโมงกูก็ต้องไปลุกนะแล้วมึงจะนั่งยังไงอะตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนั่งยังไง
น่ะ อ่ะถ้าสมมติมีกระโถนฉี่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ก็นั่งเยี่ยวได้เยี่ยวคากับข้าวตัวเองเนี่ย
แล้วเราก็กินได้ตามปกติ
ก็นั่งกินเยี่ยวข้าวกับคุกกับเยี่ยวไปน่ะ
เนี่ยชอบมาป่วนชอบมีความสุขเหลือเกินให้โดนด่าเงี้ยปกติมีอินฟูมาเยอะไหม
ก็มีมาทุกคนนะอย่างใครนะไอ้ที่ YouTube คนติดตามเยอะๆ9 ล้านอ่ะไอ้ที่มันมาไลฟ์สดกับอาจารย์
อันนี้ไงเป็นเกาหลีไหมใช่ไหม
เกาหลีอ่ะ นั่นชื่ออะไร
คิวเท
คิวเทก็จำชื่อมาได้ทีนึงคิวเทก็มา
แล้วเขามานั่งตรงนี้ไหม
นั่งข้างหลังอาจารย์เนี่ยไม่ได้นั่งบนนี้เขานั่งข้างหลัง้
อันนี เก้าอี้ VIP ใช่ไหม
มึง VIP คนแรกที่นั่งนะเนี่ย
เหรอ
คนแรกที่มานั่งไลฟ์สดแล้วนั่งได้ข้างๆอย่างนี้นะปกติไม่มี มีหลายคนผู้อินฟูมีมาเยอะ
เนี่ยถ้าสมมุตินะเป็น
ไอ้ตั๊กบริบูรณ์ไอ้ตั๊กบริบูรณ์เคยนั่งแต่นั่งตรงนี้นั่งเฉียดเฉียดริมๆอย่างนี้ไม่มีใครมานั่งตีเสมอข้างอย่างนี้ไม่มี
แล้ว เป็นคนอื่นเอาตรงๆนะโดนด่าแล้วนะ
มึงก็โดนด่าเนี่ยแต่มึงไม่สนใจไง
ไม่สนนะ เป็นคนอื่นนี่คงโดนด่าแล้วไม่ไปนั่งเทียบอาจารย์ไปนั่งเทียบฉันไปนั่งนู้นนี่
แต่ไม่ค่อยโดนด่านะ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแฟนคลับอาจารย์เหมือนเข้าใจผมเว้ย
เข้าใจไม่ครั้งนั้นกูไปนั่งไลฟ์สดกับไอ้นี่ ไอ้กองสลัดพักใช่ป่ะชื่ออะไรนะ
พี่น็อต
ไอ้น็อตอ่ะแล้วมานั่งกินเหล้าไปด้วย มันจะมานั่งเรานั่งบนบาร์มันเนาะแล้วก็ให้เขาเก็บเหล้าให้หมดเหลือแต่น้ำหวานแล้วก็มันก็นั่งเงี้ยแล้วมันนั่งสัมภาษณ์อยู่ในเคาน์เตอร์ในรายการมันที่เอาคนไปกินเหล้าแล้วปรากฏมันดันกินเหล้าแก้วมันอ่ะมันใส่
ครับ มันโชว์
แล้วไม่คิดว่ามันจะกินเหล้าไงมันก็กินเหล้าแล้วเราก็บอกว่ากินไปปรากฏหน้ามันแดงแล้วอาการลิ้นเริ่มพัน <laughs> แล้วมันไม่รู้ตัว
คุยไม่รู้
คนก็ด่าเต็มเลยว่ามานั่งคุยธรรมะแต่มานั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่สมควรโดนทัวร์ลงยับเลยวันนั้น
โอ้แต่ถ้าเป็นคนอื่นมานั่งนี่ก็โดนด่าเหมือนกันนะโดน
แต่อันนี้ไม่ได้กินก็โอเคเข้าใจได้ก็นั่งคุยได้
ไม่ได้กินนี่กินข้าวหมกไก่นี่
กินข้าวอย่างเดียวถ้าอย่างเงี้ยได้คุยได้ตามปกติ
แถมขาย น้ำพริกด้วยนะ แต่โทรไปไม่ละโอ้ยเพื่อนแม่เหรอ
อา
อ๋ออ้าวสวัสดีครับ ตอนนี้เดิน ครับอาได้เลยอาได้เลยเดี๋ยวผมเมาส์กับอาจารย์แล้วผมขึ้นไปครับ ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่ตรงนี้
<laughs>
แล้วสมมติถ้าสมมติอาจารย์
โอ้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มาเนี่ยอาจารย์นั่งตรงนี้แต่ว่าไม่ได้มานั่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยืนข้างๆทำกับข้าว
มานั่งนี่ไหม
แล้วก็เสิร์ฟให้อาจารย์กิน
เพราะเรามันคนละชั้น
เนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ส่งขนมปังมาให้อาจารย์เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวให้เขาเลยเนี่ยวันนั้นเขาส่งน้ำพริกไปเขาก็นั่งรีวิวให้อาจารย์ฉ่ำเลยเดี๋ยวทุเรียนทอดคุณแพรรี่ก็ยังไม่ได้สั่งมารีวิวให้เขาเลยเดี๋ยวจะหาวันไหนว่างๆตอนเช้านั่งกินข้าวอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวจะรีวิว
อืม อืม เนี่ยก็เดี๋ยวอาจารย์เช้ามาอาจารย์รีวิวตรงนี้เลยนั่งกินตรงนี้เลย
ใช่ นี่แหละเดี๋ยวจะนั่งรีวิวให้เขานี่แหละเดี๋ยวนั่งไลฟ์สดนี่แหละแล้วก็นั่งกินไปกินไปแดกไป
ใช่ อันนี้รายการใหม่เหรอ ตื่นคนตื่นทำกินไปแดกไปกับอาจารย์เนี่ยเหรอ แล้วก็นั่ง
ตื่นคนตื่นแดกเขาใช้คำนี้
ตื่นคนตื่นแดก
คนตื่นแดก
ส่งมารีวิวนะก่อนไปบวชนะ
ส่งมารีวิว ไม่เอาเขาไปรีวิวให้เราเราก็ต้องรีวิวตอบแทนเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ค่านักข้างว่าค่าตัวเขาทำให้เราก็ต้องทำตอบแทนคืน
แล้วประเด็นคือ
แล้วมึงไม่ต้องสารแนเอากางเกงในมารีวิวให้กูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูจะมาใส่ให้ดูไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือประเด็นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขารีวิวอาหารก็ส่งอาหารให้อาจารย์รีวิวขนมส่งขนมให้อาจารย์ แต่ไอ้สำหรับผมเนี่ยมันผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์ไม่สามารถรีวิวได้เว้ย
ก็คือบอกว่าอย่าเอากางเกงในมารีวิวให้กู
กางเกงในอย่างเงี้ย นะ ยาของผู้ชายเงี้ย
อ๋อมียาด้วยเหรอ
ยาของผู้ชายอย่างเงี้ย
อ๋อมีขายด้วยอ๋อเอาเพิ่งรู้นึกว่ามีแต่กางเกงในเพราะในรายการไม่เห็นเคยพูดถึง
มีขาย มีก็ไม่ก็คือ
อ๋อเขาห้ามใช่ไหม
ไม่ใช่ก็คือถ้าอาจารย์ไปเนี่ยเรา
อ๋อเราจะยดเว้นโอเคโอเคโอเค
ผมจะยกเว้นเพราะว่ามันไม่ดีมันไม่ดีกับภาพลักษณ์ใช่แต่กางเกงในอาจารย์ยังใส่ได้ไงแต่ถ้ายาพวกเนี้ยผมรู้ว่าโอเคมันไม่ควรเราก็ไม่เอา
มันสุ่มเสี่ยงใช่ใช่ เออเออ เออเออ พวกมันรู้จักกาลเทศะเว้ย
ฮะ
รู้จักกาลเทศะเว้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
ไงเราไม่รู้จักการ ติดแอคเลยไงทำไมคนข้างๆคล้ายอาจารย์นี่คนนิ่งกันมานะ
<laughs>
นี่สปีชีส์กันนะ
นี่ล่าสุดก็คนนิ่งหมานะ
ฮะผมเหรอ
คนนิ่งหมานี่ตอนนี้คนนิ่งคนได้แล้วนะ
เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว แล้วสมมติเวลาอาจารย์ไลฟ์เนี่ยอาจารย์จะไลฟ์อะไรบ้าง
ก็เนี่ยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ด่าก็นั่งตอบคำถามอย่างเงี้ยนั่งด่าไปเรื่อยอ่ะ
อืม
สุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายประมาณสัก3 โมง 4 โมงอาจารย์ก็จะอ่านพระสูตรอ่านพระไตรปิฎก แล้วก็อธิบายให้ฟังเป็นตอนสุดท้ายหลังจากด่าฉ่ำไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็3
อืม
ชั่วโมงแรกอีกชั่วโมงหนึ่ง
ก็คือเอาตรงๆก็คือตบหัวแล้วลูบหลังนะตรงๆอืม
ตบหัวแล้วลูบหลังหน่อยใช่ สอนอะไรที่ไร้สาไอ้ที่ตอบแบบคำถามปัญญาอ่อนไปเยอะแล้วเคลียร์ความเห็นผิดไปเยอะแล้วก็เอาเข้าตบเข้าทางหน่อย
อืม อืม
ตอนท้ายอย่างเงี้ยแต่อาจารย์จะทำเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งคือเดือนกรกฎาค
ใหญ่เลย
มก็จะกลับมาทำทุกวันแล้วอย่างนั้นอันนี้มันไม่ค่อยได้ทำไงอย่างบางทีรายการติดต่อมาขออาจารย์ไปออกรายการเนี้ยก็ไม่เวลาไป
อืม
มันก็กลายเป็นแบบเราไปติดงานบรรยายต่างจังหวัดอย่างพรุ่งนี้มีรายการติดต่อมาให้ไปออกรายการ
ครับ อืม
อาจารย์ก็มีบรรยายช่วงบ่ายก็ทำยังไงดีว่าอ๋อโอเคงานเช้าเราไม่มีก็ขอเลื่อนโรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลที่สุพรรณ
อืม อืม
ก็ขอเลื่อนไปเป็นตอนเช้าแล้วก็มาเข้ารายการตอนบ่าย
อืม
คนดังนั่งเคลียร์พรุ่งนี้
อืมแต่ถ้ากระดากระดาไปนี่คือจะนั่งเต็มระบบแล้ว
ตั้งแต่ระบบถ้ารายการไหนเชิญออกไปออกได้ทุกรายการเพราะเราว่างไง
อืม ลองเปลี่ยนเป็นโซฟาบ้างไหม
ไม่นั่งอย่างนี้ละดีแล้วเพราะอีกหน่อยเราไปบวชเราต้องนั่งแบบนี้
อ๋อใช่อาจารย์มีที่รองผมไม่ได้มีที่รองไง
ใช่มันจะปวด
ผมมีไม้ไงผมว่าปวด
ใช่มันจะปวดใช่
โอ้ยผมว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์นั่งสบายจังวะเอ๊ะกูนั่งทำไมมีอะไรเสี้ยนตำตูดตำ
ไม่มีเบาะมันจะเก็บก้นกบ เอ อใช่ใช่มันต้องมีเบาะรองหน่อย
ครับเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวให้อาจารย์คุยกับผู้ใหญ่ผู้กำกับ
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวลงไลฟ์ไหม
ลงต้องลงเพราะเดี๋ยวเขามีเรื่องอะไรคุย ลงคนนอกคนนอกไม่ควรรู้
รู้หน่อยดิ
มันต้องรู้ว่าสารแหน่
สารแหน่อีกแล้วไม่ได้คุณแท็กนั่งไม่นิ่งใช่นั่งไม่นิ่งเพราะอะไรแล้วบ้านี่หมายจ้ะ
ไม่มีที่รอง
เมื่อยจ้ะ เมื่อยเนาะทุกคน
เออวันพฤหัสไม่ใช่พรุ่งนี้พูดผิด
หนูเมื่อยเนาะนี่นั่งเป็นชั่วโมงแล้วตั๋ว คนนั่งเป็นชั่วโมงแล้วนี่หมายแต่อาจารย์มีที่รองจ้ะ ให้ขยับบ้างเถอะ ปวดดากจ้า อาจารย์ขอบคุณมากครับ
ก็สาธุอนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวนี่ เฮียนั่นไง
<laughs>
นั่นไงว่าแล้วเล่นกู
สาเกสาเก ลูกสาเกมันร่วงปกติอาจารย์ไลฟ์สดมันก็ร่วงอย่างนี้ตลอดทุกวัน
แต่ปกติไม่ล่วงเวลาคนมา
ร่วงมันก็ร่วง ร่วงปกติแหละแต่ปกติคนมันไม่ได้มาเพราะจะไม่ได้เข้ามาไง
รู้ป่ะตอนแรกรู้เลยว่า แผ่นดินไหวเอาแล้ว ไอ้สัตว์นี่อันนี้กูเตรียมวิ่งแล้วนะ
<laughs>
นี่เตรียมวิ่งแล้วนะ
กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงลงจากตึก7 ชั้น
30 วิ
ไป30 วิโอ
นี่เตรียมวิ่งแล้วนะไอ้บอกเมื่อกี้ไปแล้วนะ
้
ไม่อยู่แล้วนะคือแบบทิ้งเลยกูทิ้งอาจารย์เลยอะกูวิ่งเลยเมื่อกี้ถ้าใครเห็นไลฟ์ตอนนี้กูวิ่งเลยอะตัดต่อให้ด้วยนะนี่มาปุ๊บวิ่งปั๊บเลยนะ
<laughs> กูเห็นสันดานเลยเนี่ย
โอ้เมื่อกี้แบบจังหวะโบ๊ะบ้ามากอะอุ้ยตกใจเลยใจกูว่ากูต้องวิ่งแล้ว
<laughs>
ขวัญมาขวัญมาไอ้แท็กอาจารย์ขอบคุณมากครับ
อนุโมทนาด้วยนะขอบคุณมากๆเลย
โอ้ยเชี่ยเกือบไปแล้วนี่จะวิ่งแล้วอีกนิดเดียว ไอ้เหี้ย